ชื่อแม่มดรุ่งรวยนะคะ เออก่อนจะไม่พันตัวเนี้ยก่อนเออขาเป็นแผลมาหลายปีแล้วค่ะพอมาได้ดื่มกินผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์รู้สึกว่าขาเริ่มดีขึ้นจากการที่แผลแบบเวลาเราคันนี่เราก็เกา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 จนเลือดออกไม่เลือดไม่ออกก็ยอมหยุดเกาเกาจนมันได้กินผลิตภัณฑ์แม่มดเนี่ยถึงแผลได้เริ่มดีขึ้น
ค่ะ ขออนุญาตขอคุณแม่รุ่งรวยช่วยเอ่อยกขาให้ดูแผลหน่อยได้ไหมคะขึ้นมานี่ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก่อนหน้านี้แผลคุณแม่เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ก่อนนั้นแผลมันเออมันนั่นเลยอ่ะมัน
มันเป็นยังไงคะ
มันเชอะเลยอ่ะ มันเชอะเลยนะไม่น้ำเหลือง
อ๋อ มีน้ำเหลืองขึ้นตลอดเลยเหรอคะ
อ่าน้ำเหลืองคล้ายๆน้ำเหลืองมันไม่ดีอ่ะน้ำเหลืองมันมีน้ำเหลืองเวลาเกาน้ำเหลืองออกซึมๆ
คำว่าเป็นมานานนี่กะระยะปีได้กี่ปีคะ
ประมาณสิบปีแล้วเพราะว่าแบบ
เป็นสิบปีเลยเหรอคะ
เออกินยากินยามาตลอดไม่หายยาทาเนี่ยมันคล้ายๆมันเป็นแผลเรื้อรังไง
อ
ไม่หายพอมากินผลิตภัณฑ์แม่มดเนี่ยเออรู้รู้สึกว่าแผลมันดีขึ้น
ืม อืม แล้วนอกจากเรื่องของแผลนี้แล้วคุณแม่มีโรคอื่นอีกไหมคะ
โรคอื่นก็มีอะไรอ่ะนอนไม่หลับ
ค่ะ
โรคนอนไม่หลับแล้วก็ระบบถ่ายก็ไม่ค่อยจะดี
อืม
พอมากินไอ้ไฟเบอร์เนี่ยมันก็อาการมันก็ดีขับถ่ายทุกวัน
ค่ะ
ปกติก็กินระบายตลอดทุกวันเลย
ค่ะ
การแบบว่าการ เอ่อย่อยเนี่ยมันยากคนมีอายุแล้วนะก็ต้องกินยาประจำเลยมาได้ผลิตภัณฑ์อันนี้รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วดี
ค่ะ
ภาพดีแข็งแรง
ค่ะ
จะทำจะทำอะไรนิดๆหน่อยก็ไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อน
ค่ะ แล้วขออนุญาตสอบถามคุณแม่นะคะ เห็นว่าเมื่อวานเมื่อวานคุณแม่ไปหาคุณหมอมาค่ะ คุณหมอนัดในเรื่องอะไรมาคะ
ไอ้ไขมันในเส้นเลือด
แล้ว
นะตอนนี้ก็ไขมันก็หายไปแล้วแต่ก็ให้ยามาชะลอเฉยๆกันป้องกันไว้ไม่ให้กลับมาเป็นอีก
โอ้ยดีใจกับคุณแม่รุ่งรวยของเราด้วยนะคะ ดีใจกับคุณแม่รุ่งรวยของเราด้วยค่ะ ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ของเรานะคะ และทำให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพดีขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ของเราค่ะ ที่คุณแม่นะคะนำมาดูสุขแลสุขภาพของคุณแม่เองนะคะทำให้คุณแม่มีสุขภาพดีวันดีคืนนะคะ ท่านใดสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพในแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อพวกเราแม่มดออนไลน์มาได้กับ ซี โอ โซเฟียหรือคุณแม่รุ่งรวยได้เลยค่ะ สามารถเจอเราใน TikTok ได้ คุณแม่รุ่งรวยเนี่ยจะไลฟ์เวลา สิบสี่นาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีค่ะ เวลาบ่ายสองโมงนะคะ ซี โอ โซเฟียจะไลฟ์เวลา สิบแปดนาฬิกาจุดสิบห้านาทีนะคะ เวลาหกโมงเย็นสิบห้านาทีนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ค่ะ